สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆสำหรับวันนี้นะมีข่าว มีข่าวที่เรียกได้ว่าหลายๆ คนอาจจะยินดีเนาะก็แล้วแต่เพราะว่าในความคิดของแต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกัน คนที่ชื่นชอบก็คงจะยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งหลังจากที่องค์ชายสี่ทั้งทั้งสี่คนนะคะได้เดินทางกลับเข้ามา ตระกูลของวิวัชรวงศ์ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่เพียงคนเดียวก็คือคุณยุวธิดาที่ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาก็คงจะรอเวลานะคะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นการรุกคืบเข้ามา เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมเอ่ยว่าคนแรกก็คือท่านอ้น คนที่สองก็คือท่านออง งานนี้ก็มาทั้งท่านอ้วนแล้วก็ท่านอิน ส่วนคนสุดท้ายก็คือคุณแม่เนี่ยแหละ แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือถ้าคุณยุวธิดาเข้ามาจริงเนี่ย คนที่กระอักกระอ่วนก็น่าจะเป็นใคร ก็คือลูกสาวนะคะ ก็คือฟ้าหญิงสิริวัณณวรีอ่าแล้วก็ทาง ราชินีสุธิดาหรือเปล่า เพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีเรื่องราวที่ยังคาราคาซังกันอยู่เนอะว่าก็เป็นคุณแม่ของทาง ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีแล้วจะลำดับญาติจะทำอย่างไรจะมีการต้อนรับอะไรยังไงนะคะโอ้โหแล้วก็รวมทั้งในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะว่ารู้สึกอย่างไรต่อการเข้ามาของท่านอ้วนกับท่านอินซึ่งในช่วงนี้เราก็จะเห็นเนาะว่าคุณอ้นเนี่ยบินบ่อยมากบินไปบินกลับบินไปบินกลับนะคะเราก็ไม่แน่ใจว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายจะมีสปอนเซอร์หรือเปล่า เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในทุกประเด็นแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ท่านอ้วนท่านอ้นท่านอินเดินทางกลับไทยเข้าสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพ ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์พร้อมด้วยพี่ชายท่านอ้วนจุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์และน้องชายท่านอินวัชรวีวิวัชรวงศ์ คนสุดท้องนะน้องชายที่ชื่อท่านอินเนี่ยแหละคนนี้ที่หลายๆคนก็คงจะทราบนะคะมีใบหน้าละไม้คล้ายรัชกาลที่แปดมากๆเลยในหลวงอานันทมหิดลนะคะได้เดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยพร้อมเข้าสักการะศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครและวัดบวรนิเวศวรวิหารก็ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง เมื่อวันที่สามมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางด้าน Facebook ของตัวเอง โดยเป็นภาพที่ท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ประเทศไทย พร้อมด้วยพี่ชายและน้องชายก็คือท่านอ้วน จุฑาวัฒน์และท่านอินวัชรวี พร้อมด้วยข้อความว่ามาถึงบ้านแล้วครับอ่าอันนี้ชัดเจนเนาะว่าก็มองว่าประเทศไทยนั้นก็คือบ้านเกิดเมืองนอนนั่นเอง ในเวลาต่อมาท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ได้มีการอัปเดตลงในสตอรี่ซึ่งเป็นการรับประทานอาหารเช้าพร้อมกันสามพี่น้อง พร้อมด้วยข้อความนะคะว่าเป็นมื้อแรกนะมื้อเช้ามื้อแรกในประเทศไทย จากนั้นก็ได้โพสต์ภาพการเดินทางไปกราบศาลหลักเมือง และวัดบวรนิเวศวรวิหารก็มีประชาชนนะคะเฝ้ารอแล้วก็ทักทายนะมีการยกมือไหว้มีการโอบกอดนะเพื่อสร้างความคุ้นเคยแล้วก็หลายๆคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่อายุเยอะๆแล้วก็คงจะมี ภาพจำในสมัยก่อนที่เคยดูจากข่าวสองทุ่มหรืออะไรก็คือในช่วงจังหวะนั้นเนี่ยก็ยังมี ทางคุณยุวธิดานะที่อยู่ในตำแหน่งของพระบรมโอรสาธิราชเนาะในจังหวะนั้นเนี่ยก็คงยังมีภาพความทรงจำที่ที่เป็นเหมือนหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ที่ยังอยู่ในราชวงศ์จักรีก็อาจจะน้ำหูน้ำตาไหลนะคะมีความปลาบปลื้มที่อย่างน้อยก็ได้พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คงเป็นคนที่สูงอายุหน่อยอาจจะอยู่ในราวๆสัก หกสิบปีขึ้นไปหรือเปล่าเพื่อนๆทันกันไหมเอ่ยสำหรับในช่วงระยะเวลานั้น ในความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์สมศักดิ์กล่าวว่าคราวนี้กลับไทยของจริงอ้นวัชเรศรพาจุฑาวัฒน์กับวัชรวีกลับมาไทยพร้อมกันเข้าไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไปดูที่ความคิดเห็นใต้โพสต์นะก็พอหอมปากหอมคอยินดีต้อนรับด้วยความรักแล้วก็ความยินดียิ่งเรียนเชิญอาจารย์สมศักดิ์กลับบ้านเราด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการแซะเนาะบางคนก็บอกว่าชายสี่มีเกี้ยวหรือว่าชายสามหม่ำเกี๊ยวอ๋ออันนี้ก็คือน่าจะเป็นการแซวแต่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่มีตั้งข้อสังเกตไว้หลายครั้งแล้วนะคะว่ามันน่าแปลกตรงที่ว่าทำไมท่านอ่องไม่มาร่วมเฟรมด้วยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคือในฐานะที่คุณอ่องก็อยู่ในประเทศไทยเนาะอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วไหนๆน่าจะครบพร้อมหน้าพร้อมตาสี่พี่น้องก็น่าจะไปต้อนรับด้วยแต่ทำไมถึงไม่ได้มีการร่วมเฟรมของท่านอ่องเลย นี่ก็ถือว่าน่าแปลกนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีร้อยเหตุผลพันประการนะคะอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่สะดวกหรืออะไรก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าทั้งนี้เป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตเท่านั้นส่วนเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรต่อกรณีนี้ บางคนก็บอกว่าพอเถอะแค่นี้ประชาชนก็ลำบากหนักมากแล้วถ้าเพิ่มมากขึ้นเขาก็จะหาช่องในการขูดรีดหนักภาระของประชาชนมันหนักเกินที่จะแบกเสื้อผ้าหน้าผมแต่ละคนไปไหนก็ต้องปิดถนน ติดยศมีตำแหน่งก็ภาระประชาชนเมียแต่ละคนลูกแต่ละคนกินใช้วันละ กี่สิบล้านไหนจะบินโฉบ ผู้ที่นั่นที่นี่คนรับใช้คนติดตา โอ๊ย ไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศเลยมีไว้ แค่ให้พวกใช้โหนหารับทานพอเถอะลิเกโรงหลวงไม่เคยมีประโยชน์อะไรต่อประชาชนเลยเคยเห็นท่านท่านคนไหนใช้ชีวิตแบบพอเพียงบ้างอันนี้ก็คือ เป็นคนที่มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของอาจารย์สมศักดิ์นะคะอืม แล้วก็มีคนมาทะเลาะเบาะแว้งเอาง่ายๆว่าแต่ละคนก็มองในมุมมองของตัวเองคนก็อาจจะชอบอยากให้กลับมาแต่ในทำนองเดียวกันนะคะเหรียญก็มีสองด้านเนาะในเมื่อมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบด้วยอันนี้มีแค่นำความคิดเห็นใต้โพสต์นะมาอ่านให้ฟังนะต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้เป็นความคิดเห็นของเราต้องฟังแล้วก็ตั้งสติดีๆอย่างบางคนก็บอกว่ามาครบทั้งสี่ท่านเลยเหลือท่านแม่คนเดียวบางคนก็บอกว่าจะแย่งสมบัติกันหรือเปล่าเนี่ย บางคนก็บอกว่าเป็นคนไทยมาเถอะประชาชนล้วนแล้วแต่ยินดี บางคนก็บอกว่าขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อพร้อมกับหัวเราะนะคะนี่ก็อาจจะมองว่าน่าจะเป็นการฝันถึงเรื่องของราชบัลลังก์หรือเปล่า บางคนก็บอกว่าผมทรงพระเจริญเลยได้หรือเปล่าครับนะบางคนบอกว่ามารูปนี้น่าจะอยู่ยาวกันแล้วแหละยินดีด้วยนะครับมีคนแซะด้วยนะบอกว่าท่านชายได้เข้าเฝ้าเสด็จพ่อกันบ้างหรือยังคะเข้ามาตั้งหลายคนตั้งแต่คนแรกจนกระทั่งถึงคนสุดท้ายเนี่ยตกลงได้เข้าเฝ้าเสด็จพ่อบ้างแล้วหรือยังโอ้โหนี่ก็แรงอยู่นะเป็นการแซะหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนก็คงจะทราบอะเนาะตอนนี้ก็เป็นที่กังขากำลังสงสัยกันอยู่ว่าสรุปแล้วท่านพ่อรับหรือเปล่านะคะว่าเป็นลูกชายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันอยู่ในสังคมตอนนี้เพราะว่าก็จะมีทั้งฝ่ายของคนที่สนับสนุนคุณอ้นส่วนคนที่ไม่ได้สนับสนุนคุณอ้นแต่สนับสนุนทางองค์ทีก็คงจะไม่ชอบใจในการเข้ามา ของ องค์ชายทั้งสี่คนเดี๋ยวเราก็ค่อยนำเสนอต่อไป บอกว่าหนึ่งหนึ่งสองครอบคลุมไหมอันนี้อยากรู้จริงๆอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นองค์รัชทายาทหรือเปล่าเพราะว่าสี่สถานะนะที่ครอบคลุมก็คือมีพระมหากษัตริย์พระราชินีองค์รัชทายาทแล้วก็ผู้สำเร็จราชการแทนแต่อย่าลืมนะคะว่ากฎหมายในประเทศไทยไม่ได้ตัดสินตามรัฐธรรมนูญเพราะตามที่มี่ได้บอกไปแล้วว่าสี่สถานะเท่านั้นที่มีการครอบคลุมแต่คุณเห็นศาลไทยใช่ไหมคะที่จับพวกนักกิจกรรมเข้าคุกด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ล้วนแล้วแต่เป็นการตีหนึ่งหนึ่งสองให้มันครอบคลุมไปถึงพระนเรศวรแล้วก็มีความพยายามของคนที่ปกป้องสถาบันจะพยายามให้มีการครอบคลุมไปทุกทุกคนเลยทุกคนใน ราชวงศ์จักรีรวมทั้งอดีตกษัตริย์ด้วยรวมทั้งผู้สำเร็จราชการแทนนั่นก็หมายถึงพวกบรรดาองคมนตรีอย่างพลเอกเปรมจำได้ใช่ไหมเอ่ยที่มีการชงให้หนึ่งหนึ่งสองนั้นครอบคลุมไปทั้งหมดเลยเนี่ยแหละคือความความอันตรายของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มันไม่มีขอบเขตเลยไงมันไม่มีขอบเขตที่จะสามารถมากำหนดได้ว่าสรุปแล้วสถานะไหนกันแน่ที่มันที่มันครอบคลุมแต่ว่าศาลไทยก็มองว่าทุกอย่างนั้นเป็นเป็นเกียรติยศหมายความรวมถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมดเลยดังนั้นก็เลยครอบคลุมไปทั้งหมดเหมือนการที่น้ำวารุณีจำได้ใช่ไหมคะน้ำวารุณีมีการตัดต่อเดรสสีม่วงของฟ้าหญิงสิริวัณณวรีไปใส่พระแก้วมรกตนั่นก็โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองสิ่งที่น่าคิดเป็นอย่างมากเลยก็คือสรุปแล้วมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันครอบคลุมไปถึงฟ้าหญิงสิริวัณณวรีหรือว่าพระแก้วมรกตถูกไหมคะว่าน้ำวารุณีผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองในกรณีไหนกันแน่อันนี้คือความอันตรายของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าดีแล้วยังไงก็เป็นคนไทยด้วยกันท่านอ้นเวลาไปกินข้าวที่ไหนก็ไม่หวงตัวให้เขาถ่ายรูปเอามาโปรโมทร้านมีทั้งสี่ท่านมาช่วยกันโปรโมทประเทศไทยถือว่าเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจ ทั้งสี่ก็แยกกันออกงานเป็นประธานส่งเสริมชุดไทยบ้างงานลอยกระทงงานรำวงประเพณีสงกรานต์ที่นั่นที่นี่ชวนคนบวชรักษาศีลห้านั่งสมาธิฐาน เอฟ ซี คนไทยพร้อมที่จะร่วมมือด้วยอยู่แล้วการที่ท่านไม่มียศศักดิ์ ความหมายคือท่านเป็นเจ้าที่ประชาชนจับต้องได้ใกล้ชิดได้มันเป็นฟีลเดียวกับที่คนไทยรู้สึกกับท่านพีระไม่ต้องมีราชาศัพท์ซึ่งเป็นเรื่องของคนชั้นสูงส่วนตัวผมคิดว่ารัฐบาลเองก็คงจะอยู่เบื้องหลังการอำนวยความสะดวกถือว่า win-win ด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่ายมีคนมาแซวด้วยนะคะบอกว่าตื่นตื่นได้แล้วมาช่วยกันดูแลภาษีและผลาญประเทศอะนะฮะ แล้วก็มีคนมาแท็กชื่อนะคะบอกว่าคนคนนี้คอมเมนต์แบบนี้ได้หรอ ก็มีคนมาแซวนะคะ บอกว่าโอ้โหโลกสวยแท้เลย อันนี้มันก็มีเหรียญหลายด้านแหละอย่างที่มีบอกมีคนรักก็ต้องมีคนชอบ ส่วนคนที่โลกสวยนะที่บอกว่าดีเลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีการใช้คำราชาศัพท์อย่าลืมนะคะ คุณเห็นไหมว่าในขณะที่มีพูดอยู่เนี่ย มันในคลิปก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคนคลั่งที่จะมาตำหนิว่าทำไมมี่ถึงไม่เรียกว่าท่านชายองค์ชาย สรุปแล้วเห็นไหมคะว่าในประเทศไทยเนี่ยมันก็อาจจะไม่สามารถใช้ได้ในกรณีนี้ว่า เป็นเจ้าที่จับต้องได้ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ สามารถที่จะทำเหมือนเป็นเป็นประชาชนคนธรรมดา แต่คุณเห็นในปัจจุบันนี้ไหมล่ะว่า ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนมาด่าทอบอกว่าทำไมไม่เรียกองค์ชายทำไมไม่เรียกว่าท่านชายทำไมไปเรียกว่าคุณคุณเนี่ยไม่สุภาพนะ แต่คุณเห็นไหมว่าในสังคมไทยเราความคิดของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน ระดับในการเทิดทูนก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นอย่างคนนี้ก็จะคิดว่าดี คิดในมุมเดียวว่ามันดี มันมีการจับต้องได้ เป็นเพียงแค่ประชาชนคนธรรมดา แต่คุณเห็นในกลุ่มที่เขาคลั่งไหมล่ะ ที่ก็พร้อมที่จะยกให้ขึ้นมาเป็นเหมือนกับกษัตริย์ ที่จะต้องใช้คำราชาศัพท์ จะต้องยกย่อง จะต้องทรงพระเจริญ จะต้องกราบ แล้วก็บอกว่าเต็มใจกราบด้วยซ้ำ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการกราบแล้วคนที่ไม่กราบก็จะมาเป็นปัญหาอีกว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือมันเป็นเพราะว่าสถานะของเขายังไม่ชัดเจนก็แค่นั้นเอง ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะที่มีเล่าให้ฟังก็เป็นเพียงแค่สถานการณ์ที่กำลังมีผู้คนถกเถียงกันอยู่ใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์ ไม่ได้เป็นความคิดเห็นของเราโดยตรงนะคะ อันนี้คือเราเปิดกว้างเลยก็คือแล้วแต่ทุกคนจะคิดเห็นเราก็ได้นำความคิดเห็นของคนใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยมายำแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าในเคสเนี้ยคุณคิดอย่างไรต่อการเดินทางเข้ามาขององค์ชายทั้งสี่คน แล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ